ครับ เช้าเช้าของวันที่ สิบห้า วันเสาร์ ดอกมังกรทองบานเปล่งสะพรั่ง ที่หน้าหอเจ้าปู่ครับ มาเล็กเนาะ โอ้ดูดูดู ดอกดอกมังกรบาน สาธุสาธุสาธุขอพรนะลูกเนาะ ขอให้โชคลาภร่ำรวยนะลูกเนาะอ่า มังกรทองบานสะพรั่ง สวยงาม สวยงามเนาะสวยงามเนาะ อ่าฮะลงก่อนเลยลงก่อนอ่าลงก่อน สวยงามครับ ดังเป็นดอกไม้บูชา หน้าหอเจ้าปู่เจ้าย่าเด้อสาธุสาธุ นี่ดอกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูดอกที่สองนะครับ ดูดอกที่สอง ที่หน้าหอเจ้าปู่นะครับ ดอกที่สอง นี่เด้อ เจ้าปู่เจ้าย่า ดอกมังกรทอง ออกสะพรั่งที่หน้าหอท่านเด้อขอให้เป็นโชคลาภมงคล ได้เฮงๆร่ำร่ำรวยๆ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เป็นคนที่ อยู่ดีมีสุข อย่าทุกข์อย่ายาก อย่าลำบาก ขอให้มีกินมีใช้ สาธุสาธุนี่ดอกที่สองนะครับ ดอกที่สอง บานด้วยสวยงามครับ สวยงามมากนะครับ อ่านี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกที่สาม บานสะพรั่งสวยงาม ที่หน้าหอเจ้าปู่ รวมแล้วได้ สามดอกนะครับ เหมือนดัง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาคุณพระพุทธนะครับ แล้วก็บูชา ในคุณพระธรรม บูชาในคุณพระสงฆ์สาธุสาธุสาธุขอบันทึกไว้ ในความสวยงาม และความเป็นมงคลในครั้งนี้นะครับ